หูนี่บอกโอ้
นี่อูปลาขาว
พักอัน
เอาอุปกรณ์ให้เบิ่งเนี่ยอุปกรณ์ก็มีอุปกรณ์เรา
กินเป็นบ่เนี่ยสิ
แซ่บกว่านี้
ปลาขาวหรือปลาปลาขาวหรือปลาซิวอ่าว
มันเป็นบ้านเนี่ย ปลาขาวค่ะ
อ๋อปลาขาว
มาเข้าหน้า
อัน
เข้าเลย
มีก้างเยอะไหมแม่
เรื่อง
ได้อัน
นี่ก็ไม่เป็นไรไหมคาแค่ว
เออคาคอตายเลยนะคะ
ได้ปลาป่ามาละบอกยายแต้วมากินข้าวเนี่ย
มันไม่คาแค่แต่มันคาคอแล้วจ้ะคุณยาย
พอก็ไม่คา เพราะว่าลิเหลียลิเหลียแล้วก็ลึด
เออ ง่ำไม่ได้ใช่ไหม
อืมผู้อื่นยายเนี่ยเลย
แค่เอาไม่มือ
เอาปลาขอมาด้วยสิ
ปล่น
เอามาทำไมไม่กิน
หืม ครัวบ่แฟน
เออ
เมื่อหัวใหม่หมอ
บอกเอาไปใส่เทหมอไหมคะ
อืม ยังเสีย
เออหนูก็ว่าอยู่บ้านนี่มันนั่นมัน
โอ้ยควร
แซ่บแซ่บมันมัน
หมออันนั้นน่ะแม่ หนูต้องใส่หมอใหม่
ควรห่วยห่วย
เอากระมอดำน้อยเลยแมว
อืม
แล้วเป็นอะไร
เอาหมอดำนะลูกโห
โอ้ฟง
เข้าเหียปากปาก
เออ แซ่บหลายพนอ้ามอ้ามอืม
อืมหาง
เอาม้วนปักใช่ไหมเนี่ยเอาโอ้โหผักติ๋วใช่ละคุณ
มาละมากินแล้วนะคือแบบ
ผักติ๋วหรือผักเมกนะ
กินกลับเนี่ยไหมเขาก็กินดีค่ะ
เออมันขม
เอาเขากินขมมัน
เมื่อกี้ผักเมกหรือผักติ้วคุณยาย
หมูบ่พอตังอู้สิบูถึงไปมา
อืมไม่กินอย่าง เอาดู
จะที่จะที่ใด
กินแบบ แบบบ้าวเท่าเด้อนี่บ้าวเท่ากินมาละกับลาบงัว แต่ว่าเซาแต่กินกับลาบก้อยปลา
เออ ขมปะล่ะ
อืมแซ่บ
อืมบ่เสีย
ขัวใช้ทานนะลูกมันจังดีมิว
ว้าวก้อยปลา
เมื่อเมื่อนั้นพักกันบางนายเป็นผู้ชายจ้ำอันจุดยาวเข้าไป อ้าปากขึ้นแขวว่ามีหัว
อัน
เอาขึ้นผักได้หลาย
ถ้ากันเรียกไปบอกยายเนี่ยเด้อ
อ่ามโอ้ขึ้นผัก
ยายสิมาอยู่หรอกประมาณคันมันสิมา
แล้วมือแรงกับแล้วมือกันนอนแอร์ละแน่นแหละ
แกงเนี่ยแกงบอกปลาคอใส่บักบวบวับ
มันบ่ยาก
เอาขอกังไหม
โทรก็บ่เป็นชอบจังบ่บ่แต่นางงอ
เพราะบอกกำเอ่อบอกกำเอาไปนั้นไปอีก